เจออะไรไม่ออกที่เกี่ยวกับที่จะมาให้มีลูกค้าที่ร้านพอเดิมอย่างที่ร้านก็พยายามคิดเอาอคนเล่นไฟมาบ้างเอาตัวการ์ตูนมาบ้างอะไรก็ไม่ค่อยได้ตอบโจทย์พัฒนาพน,านักงานบริการอ,อาหารอย่างเงี้ยก็พยายามเอาทุกวิธีทางที่เราเคยทําการค้าขายมาทีนี้ก็เกิดแบบเราต้องมีอะไรที่เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปบ้างเพราะว่าร้านเราไม่มีจุดถ่ายรูปแบบ ที่เหมือนอย่างร้านที่เขาเขาเป็นเนาะ,ะก็เลยมองคิดเอ,อ,เอใจก็ได้ตัวหอยเฟลมันน่าจะแบบคนที่ไม่เคยไปคนที่ไม่เคยอาจจะดูแบบโอเคซึ่งความเป็ใจแรกก็ไม่ได้กะว่าจะเป็นสร้างถาวรอ,อะไรใหญ่โตแบบที่ทุกคนเข้าใจก็คิดว่าแบบคนเบื่อก็เปลี่ยนก็คือว่ากะว่าจะมาตั้ง ก็เหมือนสักปีสองปีไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแค่ปีนึงไม่ถึงเพราะแผนต่อไปก็จะเป็นพวกไวโอลีนพวกอะไรที่มันแบบให้มันแบบจะเปลี่ยนไปเรื่อยสไตล์ตามสไตล์ร้านเราถามบางคนก็บอกว่าทําไมไม่ให้เปินภูมานซึ่งร้านเราก็เป็นสไตล์แบบเหมือนผมก็พยายามทําให้เป็นเรียกว่าอะไรยุโรปเพื่อที่แบบคนเข้ามาก็ให้มันว้าวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือนแบบที่เป็นไไอเฟลเพราะว่าคอนเซ็ปต์ร้าน จากแนวยุโรปอย่างเงี้ยแล้วก็คือเป็นเขาเอ่นพยายามเอาตัวรอดแหละเพราะว่าเดิมร้านมันก็หนักมาก็คือลูกค้าก็น้อยอยู่แล้วก็ได้แค่เป็นวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันธรรมดาน้อยซึ่งบางคนก็แบบถนนถนนไม่ดีมืดทุกอย่างก็เราก็ต้องคิดแล้วว่าเอาอะไรมาดึงดูดลูกค้าเพื่อที่แบบทางไม่ดียังไงลูกค้าก็อยากมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ ก็เลยเกิดหอยหอยเฟลขึ้นก็มีแนวคิดเป็นหอยเฟลแบบแค่เป็นจุดถ่ายรูปเป็นเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์กไม่ได้เป็นแบบเข้าเอินยังห่ะเหตุผลเป็นประจําปฏิมากรรมยังที่แบบมมันยู่อยู่แบบซึ่งมีแผนว่าเอามาตั้งไว้แค่ชั่วคราวใช่ครับเพราะว่ามันสามารถยกยกเข้ายกยกออกได้ก็คือจ้างพวเขตพวกอะรมาได้ก็เลยแผนจริงๆ อันนี้ก็เริ่มออกแบบแล้วก็จะเป็นพวกไวโอลินก็เริ่มออกแบบแล้วก็คิดว่ามาปป๊บแป๊บเดียวคนก็น่าจะ,ะเบื่อ,อแล้วก็เราก็มองว่าคือร้านเราลูกค้ามันน้อยอก็มาวิ่งตามหลังก็ปบบระสบการณ์ก็น้อยอะไระก็อาจจะแบบรับงานจัดเลี้ยงงานแต่งที่มันคนมาถ่ายรูปให้มันดูว้าวแค่นั้นจุดประสงค์ไม่ได้แบบใช่ครับแล้วก็มามองดูก็พ่าย,ยาวมันก็ไม่ไถึงกับถ้าถ่ายรูปอะอยู่ใกล้อะมันดูแบบ มันใหญ่แต่ถ้าไปดูไกลต้นมะพร้าวยังบังอย่อเอไงพี่มองอยู่ต้นมะพร้าว<ต>ถ้าเขาอยู่ฝัง่งด้านนมองมาต้นมะพร้าวก็บังหมดแล้วครับหรือว่าไปมองอยู่ฝั่งด้านโน้นตึกก็บังเขาไปครึ่งหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้บังเขาเลยครับ <c oughs> ถ้าแบบท่านในมุมมองอันนี้ขยับไป <c oughs> แต่ก็เราก็อยู่ในชุมชนกระฟังกระล่อเพลินว,ว่าจะให้ยังไงต่อ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ทางใช่ครับเขาคําะนําพูดคุยใช่ครับเขาแนะนําอะไรน้องโจบ้างครับก็อันดับแรกแนะนําก็คือแนะนําให้เข้าไปเหมือนแบบไปพูดคุยหาทางออกร่วมกันว่าที่ตรงเนี้ยมันเหมาะไม่เหมาะซึ่งก็ผมก็เลยให้ว่าอยากให้มาดูสถานที่จริงก่อนแล้วค่อยไปตัดสินกันว่ามันแบบว่าทําลายธรรมชาติจริงไหม ซึ่งเราจริงเราก็รักธรรมชาติเราถึงมาอยู่ธรรมชาติด้วยเจ้าของที่นี่ก็อยู่ตั้งแต่ยังไม่มีรีสอร์ทสักหลังแกก็แบบเออนในที่ของแกก็ไม่ได้ไปบงังไม่ได้ไปเบียดเบียนใครคเราก็เออโอเคสร้างกก็่อนที่สร้างก็ขออนุญาตทีนี้ก็ผมก็มองอ,องง่อย่างเช่นถังไงแชมเปญเขียวนี่สมุนไพผม <laughs> <laughs> มืดทึบเอลงยังคือถ้ามันบดบงังภูเขาแม่น่ะคือ มองที่น้องสมอมันต้องเป็นอหอยเฟลบังภูของมานทั้งหมดแต่นี่มันไม่ใช่เขาเป็นแบบแคบตรงตรงตีนยื่ที่อยู่ใกล้ๆพี่ก็ลองมองตันนี้เนี่ยความสูงถ้าสมมติว่ายกตัวยอดอะไรจริงๆเนี่ยความสูงประมาณ21เมตรครับถ้าตามเป็นจริงครับใช่ครับถ้าอะไรไม่ได้แล้วก็แปลงเป็นอย่างใหม่ก็ขึ้นอยู่กับชุมชนอะเอาง่ส่ว่าได ดูดึงยังถึงขนาดแบบต้องสร้างให้ได้ต้องอะไรให้ได้หรอกแต่เราก็พยายามให้มันถูกต้องครับเราก็แบบคนทำธุรกิจเนาะผู้ได้สิว่าอยากอยู่รอดถ้ามันถ้ามันอยู่รอดเราผมไม่ต้องมาสร้างให้เสียตังหรอกผมก็คือแบบก็เปิดร้านปกติก็หาวิธีเวลาพี่ทาข่าวพี่ก็หาวิธีเสนอข่าวที่มันให้ตัวเองอยู่ได้ผมก็เหมือนกันก็หาวิธีที่ให้ธุรกิจตัวเองอยู่ได้แต่เราก็ไม่ได้คิดว่า ในสําหรับมุมมองเราอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นบทบังภู้พัฒนาถึงขนาดแบบเป็นบทบังเขาทั้งลูกหรือว่าทําลายธรรมชาติอะไรผมไม่ได้ก็เดีย๋ยวให้พี่เดินไปดูดก็ได้ลองดูว่าถ้าเป็นมุมกล้องกับมุมที่คนที่เขาอยู่แล้วอ่ะมันจะบังยิง <laughs> ขนาดไหนก็ <laughs> ตอนนี้มันข่าวดังเนอะแต่เขาบอกว่าเราเป็นนายทุนนายเราไม่ได้เป็นนายทุนมาลงทุนที่นี่บาทเดียวยังไม่ได้คืนเลยเออ <laughs> นี่งต้องลงมาเป็นที่ใช่ครรับเมีแต่คําว่าเขาเล่าว่าใช่ครับเพราะว่าลงมาดูว่ามันคืออะไรเวลาเขามองเป็นนายทุนนายทุนนายทุนคือผมม่อยู่ทําเองสร้างอยู่ก็คือก็อยากกล่ําอยากรวยอยากสบายมันทุกคนนั่นแหละแล้วจริงๆโจก็ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ด้วยเป็นผู้เช่าใช่ครับเจ้าของที่เขาก็อยู่ข้างหลังทํารีสอร์ทเหมือนกันเขาก็เมื่อวานก็มานั่งฟังด้วยกันเขาก็ เขาก็ให้เหตุผลว่าก็ไม่ได้บังมันไม่เท่าต้นมะพร้าวที่อยู่ด้านหลังซ้ำอย่างเงี้ยถ้าเทียบแบบแต่ว่าเป็นแค่มัน,มนเป็นของแปลกใหม่แล้วทุกคนก็เลยมองว่าแบบมันอาจจะไม่เหมาะสมไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับแนวทางกันว่าผมอยากได้สไตล์ร้าน สไตล์นี้คอนเซปต์มันใช่ครับไม่ไม่ใช่แบบว่าเราจะไปทําลายมันไม่ได้ถึงจะไปทําลายอะไรขนาดไม่ได้มีอินิพนไปทําลายขนาดในหอยเฟลซึ่งมันก็สร้างกันอุดรก็มีกาลสินก็มีโคราชก็มีนครพนมก็มีคือมีเยอะก่อนที่ผมจะสร้างผมก็ขับรถไปดูของคนอื่นก่อนอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็สร้างอ่าเมตร12เมตร21เมตรอย่างทัวร์มินอลโคราชได้21เมตร7จฟุต ค,ครับผมก็ไปดูซึ่งมันก็ไม่ได้คิดว่ามันมันเป็นป่าอ้อยอซึ่งเราไม่ได้บุกลูกป่าไม่ได้อะไรแล้วก็สร้างให้มันเป็นแบบจุดแลนด์มาร์กอะไรอย่างเงี้ยครับทั้ทงนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางอำเภอ,อ,อทางเขาเขา,ขาแบบประชุมกันแหละ,ะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะมันก็จะมีกลุ่มที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยซึ่งเราก็ฟังทั้งสองทางก่อนผมก็เลยไม่ได้ก่อสร้างไม่ได้ทําอะไรก็ อันนี้ก็เลยระงับระงับผมไม่ได้ก่อสร้างสี่ห้าวันแล้วฝนตกก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ก่อสร้างเลยพอดีใช่ตอนแรกก็กะว่าจะเล่งไงเป็นทันหน้าหายหน้าใส่สั้นอย่างน้อยก็พอได้เอาเงินมาขึ้นคือมันแบกรับภาระในช่วงแบบที่ไม่มีลูกค้าทางเราเราก็อยู่ในเหมือนเราอยู่ในป่าร้านอาหารน่ะมันไม่มีใครอยากมามืดก็มืดทางก็แบบโอ้ไม่รูพูด ด้าฝนด้วยเนาะมันใช่ครับแล้วก็เข้าใจใ,ในทางของราชการเพราะว่ามันมันเพิ่งปลดล็อกกันเกี่ยวกับเรื่องสถานที่เราก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปว่าเขาไปอะไรเราก็พยายามเอาตัวรอดเหมือนรวบรวมกันอยู่ตัวพยายามหาวิธีการว่าเออทำยังไงเราจะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนั้นตนาที่สร้างเราไม่ได้เจตนาว่าจะให้มันแบบอ,อ,อยู่ถาวรเหมือนแบบอะไ ก็คือจะเปลี่ยนไปทุกปีใช่ครับก็คือมันมันแสรัใช่ครับเหมือนเป็นการคิดคอนเทนต์ว่าง,งั้นเถอะใช่ใช่ครับสมมติผมได้มาปับ๊บถ้าคนเห็นแบบเขาไม่เคยเขาไม่ได้เป็นืังกเขามาแต่งงานเขาอยากแต่งงานกับพ่อแม่เฟลเงี้ยสามสี่งานเราก็พอน่าจะได้นั่นคือสามารถเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะประมาณนั้นซึ่งจริงๆเราทําเราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าไหมก็ลองผิดลองถูก <laughs> <c oughs> ใช่ครับถามว่าถ้ามันบดบงังแล้วคนไม่ชอบจริงๆมันก็คงเจงเอง เพราะว่าในจริงถ้าไปมองมันก็บางแต่ในส่วนของร้านเราด้านข้างด้านอะไรอย่างงมผมว่าถ้าไปหนองสมอไปอะไรอย่างเงี้ยไปยืนพี่ยืนอยู่ไอเออเนี่ยดีสอนข้าง,างมันมามันก็ไม่ได้บังผาใช่ไหมครับพี่ขยับไปปล่าอยตรงนี้มันก็ไม่ได้บังผาแต่พี่มายืนอยู่ใต้หวัวเฟลมันบงังแต่ถามว่าพี่ไปยืนอยู่ข้างหลังไอไอตู้เครื่อนี้ตู้เฮรื่อ์ก็บังเขาถ้าในมุมมองคนจะมองให้มันผิด ถ้าคุณมุมมองแบบเอมันแบบบางคนก็บอกว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในผู่ม่านอันนี้ยก็เยอะ,ค,ะคือไม่ใช่แค่แบบเป็นภาพแล้วภาพที่ดีก็เยอะที่เขาแบบให้กําลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบก็เป็นสองกระแสใช่ครับซึ่งเราก็ไม่ได้แบบว่าอะจะไปตัดสินใครเป็นไงเพราะแต่ละคนก็แต่งความคิดดังนั้นเราก็รอทางของอ,อำเภอทางของชุมชนว่าตัดสินกันยังไงเราก็ ก็ทําตามก็ให้คนร่วมมือทุกอย่างไม่ได้ก่อสร้างไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพราะว่าอาจจะแปลกว่าเอาหอเฟลตั้งข้างกันก็ได้ทำคอนเทนต์ใครถ่ายรูปหอแเฟลเราตัดต่อได้สวยมีคนกดไลค์สักแสนหนึ่งมารับหนึ่งแสนที่ร้านอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งที่คนไม่มีอย่างเงี้ยครก็พยายามคิดแก้ปัญหาไม่ได้คิดแบบว่าผมต้องชนะผมต้องแบบนี้แบบนี้แต่เราไม่ต้องการเบบเราแค่อยากอยู่รอดอพอมาตรงนี้ปั๊บทำยังไงก็ได้ให้ผมอยู่รอด ผมก็แล้วผมก็เสนอว่าเอาทางลาดยางกับไฟเข้าให้ผมได้ไหมถ้าถ้าตรงนั้นแล้วหมายถึงว่าผมอยู่ไม่รอดก็แปลว่าพวกผมบกพร่องบ้างแต่อันเนี้ยมันเป็นกระแสะที่เราต้อนรับลูกค้าแล้วเราโดนฟีดแบ,บก็กจากลูกค้ามาร้อยคนก็ตีไปเลยเอาร้อยคนเคือไม่มีร้อยคนเก้าสิบแปดเก้าอะไรทุกคนก็บ่นเรื่องทางเข้าทาง <c oughs> ใช่อยากให้มาตอนกลางคืนอยากให้มาดูแลเราตอนมามามา,มาสัมผัสว่าไอ มันลงทุนไปตั้งเยอะแล้วอ่ะไฟสองสว่างไม่มีไม่มีเลยใช่ครับอันนี้ก็คือลงขันทํากันเองไฟครับคือมันดิ้นรนกันเองอ่ะอสาธุพวกกอบการแถวนี้ไม่มีการจับมือกันแล้วก็ไปพูดคุยกับทางภาครัฐหรอคะก็มีครับมีมีแต่ว่าด้วยเรื่องของตอนนี้มันเพิ่มมันเพิ่งปลดล็อกคือแต่ก่อนมันก็ยังแบบเป็นคากันอยู่อันนี้ผมก็ไม่ได้คือไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้แบบว่ารู้มาก ว่เราก็รู้แค่ว่าเออมันคงมีปัญหากันอยู่ทําไมเขาจะไม่อยากพัฒนามันน่าจะมีปัญหาแหละเขาคงเลยไม่ได้พัฒนากันก<ฆ>็พยายามให้เขาแก้ปัญหาเราซึ่งเราก็ไม่ได้ไปไปว่าไปอะไรเขาหรอกแต่เรามุมมองว่าเราพอช่วยกันเองได้พัฒนากันเองได้ก่อนแล้วก็รวบรวมกัน<อ>ใช่ครับถ้าในเพิ่อแค่บ,บอกว่าเออรอประชุมรออะไรซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าขัา้นพอไป,ไปประชุมแล้วคนส่วนมากคนหมู่มากคน,น,คนในผู้มั่นคนในพวกน,นีกนนกนนนน้จะเป็นยังไง ซึ่งทุกวันนี้ที่เราได้ฟังมีแต่นักวิชาการมากกว่าแต่เรายังไม่ได้มาฟังผู้ประกอบการที่เขาอยู่เลยแล้วลงเหงอลงแรงทํางานคนที่อยู่พื้นที่จริงๆใช่ครับเจ้าของแม้จะเจ้าของพื้นที่เจ้าของทุกคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆอ่ะยังไม่มีเลยมีแต่คนที่ข้างนอกเป็นส่วนใหญ่นะอันนี้ที่ที่ที่ผมพ่อผมก็พยายามสอบถามเพราะเราก็มีลายกลุ่มของผู้ประกอบการแถวนี้ทั้งหมดทุกคนว่าเป็นยังไงแต่ว่า ทุกคนจะเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบถึงหมดแต่ว่าจากที่ดูแค่เจ้าของที่ข้างๆอย่างนี้ครับว่ามันฟีดแบ็ที่เขาพูดมามันก็ไม่ได้ไปบดบังอะไรถึงขนาดให้มันทําลายธรรมชาติหรือว่าผมไปบุกลุกป่า หรือว่าผมไปทําลายป่าไปทางป่าไปสร้างสนามอะไรอยู่ในป่าไปสร้างเสียงอะไรอยู่ในป่าไม่ไม่เลยเราก็พยายามอยู่ในที่ของเราพยายามหาจุดของเราให้มันอยู่ได้ก็กลัวว่าถ้าไม,ม่ตรงนี้มาแนะนําให้ผมได้ไหมว่าผมต้องทําไงให้ร้านผมอยู่ได้มาส่งเสริมให้คนเข้ามาที่ร้านผมช่วยผมได้ไหมให้ผมอยู่ได้อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ยอมรับเราไม่ต้องการสร้างแต่เราต้องการอยู่รอดครับ